สวัสดีครับพบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือ2ที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะคลิปนี้เป็นรถครอบครัวขนาดเล็ก7ที่นั่งนะฮะเรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วและคุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยนะฮะใครเล็งรุ่นนี้อยู่ไม่อยากให้พลาดขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2015 HONDA MOBILIO ตัวท็อป 1.5 RS ใหม่ 70,000 ใครตามหารถครอบครัวขนาดเล็ก 7 ที่นั่งนะไม่อยากให้พลาดคันนี้เลยฮะวันนี้เป็นตัวท็อปด้วยกับคันนี้เลย 2015 HONDA MOBILIO ตัวท็อป 1.5 RS ใหม่ 70,000 ตัวนี้ป้ายแดง 739,000 บาทครับได้รถบ้านมือแรกมือเดียวรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 70,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาโมเดลผลิตปี 2014 นะฮะลูกค้าท่านแรกออกหน้าโชว์รูมธันวาคม 2014 มาจดทะเบียนนี่มกราคม 2015 นะเรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะแต่ก็อาจจะมีเก็บสีมาบ้างริ้วรอยถลอกขนแมวอะไรนิดๆหน่อยๆเท่าที่จำได้ผมเก็บอยู่ประมาณไม่เกิน4ชิ้นนะครับบางชิ้นรอยไม่เยอะก็ขัดเอา วันนี้เก็บงานเรียบร้อยแล้วมารีวิวพร้อมกันเลยฮะด้านหน้าจะเป็นโครเมียม2ชั้นใหญ่ๆนะโลโก้เด่นๆแบบนี้เลยตัว RS ครับได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีไฟ Daytime LED ให้ด้วยนะครับโคมไฟก็ดูดีนะครับหมองๆนิดหน่อยนะอันนี้ก็ขัดขึ้นมาแล้วก็ประมาณนี้แหละนะฮะอายุรถก็ประมาณ8 ปีนะครับโดยประมาณ8 ปีก็ประมาณนี้แหละฮะมีไฟตัดหมอกให้นะครับตามสเปคตัวท็อปเลยด้านล่างก็จะเป็นคิ้วโครเมียมนะฮะตามสเปคเขาเลย รุ่นนี้ด้านหน้าเขาจะเหมือนกับว่ามีสเกิร์ตให้ในตัวนะฮะเป็นสเกิร์ตแบบ built-in ให้นะฮะเป็น RS สวยมากไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะไฟ Daytime LED โคมไฟก็ใช้ได้นะครับมีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับท่อนหัวเท่าที่จำได้รู้สึกจะมีเก็บกันชนให้นะครับมุมนี้ของเดิมมีถลอกเก็บละแวกนี้ให้ตอนนี้เรียบร้อยแล้วส่วนฝาโปรงจำได้ว่าขัดเอานะฮะ สีสันเจ้าของเดิมให้มาดูดีอยู่แล้วนะครับโดยรวมดูแล้วไม่ต้องทำอะไรก็เลยขัดให้อย่างเดียวนะมาด้วยสีบรอนซ์สวยๆแบบนี้เลยนะแถบข้างเท่าที่จำได้ขัดอย่างเดียวนะครับแถบนี้สีที่เจ้าของเดิมให้มาตอนแรกก็ถือว่าสวยนะครับก็เลยขัดอย่างเดียวนะครับกระจกข้างมีไฟเลี้ยวนะครับ มือจับรุ่นนี้เป็นโครเมียม เจ้าของเดิมแถมฟิล์มมาให้เราเรียบร้อยเลย หลังคาไม่ได้ยุ่งอะไรล้างน้ำเปล่าให้อย่างเดียวนะ ยังสวยยังบางยังใสใช้ได้เลยนะครับ ภาพรวมแถบขวาก็ดูแล้วจัดว่าเรียบร้อยขัดขึ้นมาแล้วดูดีมีสเกิร์ตให้ในตัวแบบ built-in เลยนะครับ แล้วก็ล้อแม็กกันต่อหน้าดิสเบรกหลังดัมเบรกนะครับ เนื้อแม็กเจ้าของเดิมให้มาก็ถือว่าดูดีนะครับ เป็นหน้าเงาร่องดำนะฮะด้านหลังเป็นดัมเบรกนะอาจจะมีรอยนิดๆหน่อยๆแต่ดูแล้วก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ที่เหลือ 90% ยังสวย ยางเป็นเบอร์ 195 65 R15 นะครับ เจ้าของเดิมให้มาเป็นยางอะไรยาง Firestone ปี 19 นะฮะ แต่ดอกสวยนะ ดอกยังลึกยังถือว่าค่อนข้างเต็ม ก็ได้อีกสัก 2 ปีนะครับ สบายๆล้อหน้าจะเป็นดิสเบรกนะครับ แล้วก็เนื้อแม็กที่เจ้าของเดิมให้มา ก็ถือว่าดูดีนะครับ หน้าเงาร่องดำล้อหน้าก็ดูแล้วสวยนะครับ ไม่ต้องทำอะไร ยาง Firestone ปี 2019 นะฮะ ดอกสวยนะครับ ปี 19 แต่ดอกเหลือเยอะมากๆนะครับ ดอกยังค่อนข้างเต็มค่อนข้างลึกนะครับ ใช้ได้สัก 2 ปี อ่ะโครงสร้างกันต่อครับ มา สะโพกหลังขวากันก่อนเปิดมาแล้วฮะ marking แต้มสีหัวน็อตอยู่ครบนะฮะสะโพกหลังขวาฮะเม็ดอาร์ค สวยงาม อยู่ครบ ซอกประตูด้านในนะฮะก็เดิมๆสวยๆใสๆเลยนะครับเดิมๆตัวอักษรคมๆเสากลางขวานะฮะเม็ดอาร์ค อึ๊บโอ้โหลูกยางถือว่ายังเหนียวมากเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในนะฮะหัวน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามสติกเกอร์เรียบเนียนไม่มีงัดแงะ marking แต้มสีหัวน็อตอยู่ครบ เสาหน้าขวาคนขับฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบ นะฮะซอกในประตูสวยๆเดิมๆใสๆนะครับ อ่ะด้านหลังกันต่อนะฮะตัว RS ก็จะได้สปอยเลอร์มาให้ในตัวเท่มากนะครับมีสเกิร์ตแล้วมีสปอยเลอร์มีไฟเบรกด้วยนะฮะ กระจกเดิมของ HONDA พร้อมฟิล์มและไล่ฝ้านะครับไฟท้ายล่ะเป็นไงซ้ายสวยครับ ขวาก็เรียบร้อยนะครับแหมมีโลโก้ RS เท่ๆด้วยนะครับฝากระโปรงท้ายนะครับ เท่าที่จำได้มีถลอกนิดหน่อยนะฮะนี้เก็บให้เฉพาะด้านบนมีถลอกนิดหน่อยที่เหลือด้านล่างขัดเอานะครับ กันชนก็จำได้ว่าขัดนะครับกันชนนี้ก็สีเดิมสีจากเจ้าของเดิมให้มานะก็ขัดอย่างเดียวนะครับคันนี้เก็บไม่เยอะนิดๆหน่อยๆส่วนใหญ่จะขัดนะครับ ด้านหลังกันต่อมา ฝาท้ายเป็นไงเปิดมาแล้วตะเข็บหลังซ้ายสวยนะครับแห้งสนิทเลยนะครับ ตะเข็บสวยงามแห้งสนิทฝาท้ายน็อตเป็นไงน็อตเดิมครับไม่มีรอยขยับไม่มีรอยถอดนะฮะ ตะเข็บขวาก็สวยครับซ้ายขวานี่หน้าตาเหมือนกันผิวพรรณแห้งสนิทน็อตฝาท้ายเดิมๆครับไม่มีถอดไม่มีขยับฝากระโปรงท้ายแนวซิลิโคนครับเดิมๆเดินตรงแนวสวยงามจากโรงงานนะฮะ ด้านหลังรุ่นนี้จะเก็บล้อไหลเหมือนกระบะอามุดกันหน่อย จะแขวนอยู่ด้านล่างนะฮะล้อไหลยังอยู่ดี นะครับช่วงล่างก็สวยงามไม่มีสนิมไม่มีน้ำท่วมอะไร นะพรมพื้นอะไรก็ยังสวย นะครับมีช่องเก็บแม่แรงให้นะตรงนี้อึ๊บ เอ๊ะตามสไตล์รถอินโดก็จะเก็บแม่แรงตรงนี้ด้านในจะเห็นโครงสร้างเลยนะฮะว่าเดิมๆไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมแถบซ้ายก็รู้สึกจะขัดนะครับขัดเป็นส่วนใหญ่เลยแหละคันนี้เก็บก็มีแค่กันชนหน้าฝาท้ายนิดหน่อยนะครับที่เหลือขัดอย่างเดียวนะฮะ เคาะไปก็ยังบางยังใสนะกระจกข้างนะฮะ มีไฟเลี้ยวให้เท่ๆนะฮะ มือจับโครเมียมนะมีฟิล์มมาให้จากเจ้าของเดิมนะแถบซ้ายดูแล้วก็เรียบร้อยนะขัดขึ้นมาก็สวยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะเรียบร้อยเลย ล้อแม็กหลังซ้ายก็สวยครับ ดูแล้วก็ไม่ได้มีรอยอะไรรุนแรงนะฮะดูแล้วก็ใช้ได้เลยยางเบอร์ 19565 R15 ของ Firestone ปี 19 นะ ยางปี 19 นะแต่ดอกสวยนะครับดอกสวยดอกลึกเลยนะฮะดอกค่อนข้างเต็ม ได้อีก 2 ปีแน่นอนนะฮะล้อหน้าซ้ายล้อสุดท้าย ก็เรียกว่า4ล้อค่อนข้างสวยหมดเลยทั้ง4ล้อนะครับก็ค่อนข้างขับฝีมือนะครับยางปี 19 ของ Firestone ดอกสวยดอกลึกดอกเต็มนะครับดอกค่อนข้างเต็มมากๆนะใช้ได้อีก2ปีแน่นอน สะโพกหลังซ้ายมาโครงสร้างหลักกันต่อmarking แต้มสีหัวน็อตอยู่ครบนะฮะ สะโพกหลังซ้ายฮะเม็ดอาร์คเอาตรงนี้แล้วกันนะดึงยากเม็ดอาร์คอยู่ครบ สวยงาม เสากลางซ้ายเม็ดอาร์ค อึบ อึบ อยู่ครบ ซอกประตูด้านในน็อตเดิมหมดนะฮะน็อตเดิมๆไม่มีขยับ marking แต้มสีหัวน็อตอยู่ครบสติกเกอร์เรียบเนียนทุกจุดแผ่นเบรกรุ่นนี้อยู่ซ้ายนะฮะเรียบเนียนไม่มีงัดแงะแกะเก่าเลขเครื่องยนต์ L15Z1 2002722 เลขตัวถัง MRHDD ลงท้ายด้วย P101616 ผลิตและประกอบประเทศไทยเสาหน้าซ้ายฮะเม็ดอาร์คอยู่ คร บนะครับ ซอกประตูด้านในก็สวยเดิมๆใสๆเลยนะฮะ ภาษีต่อแล้วฮะหมดมกราคมปีหน้าฮะใช้กันได้ยาวๆกระจกเดิมของ HONDA พร้อมฟิล์มรอบคันไปดูเครื่องกันไปมาดูเครื่องกันเลยนะฮะตัวนี้ก็เครื่องบล็อกเดียวกับ Honda City Honda Jazz ก็คือเครื่อง 1,500 VTEC นะเป็นสเปครถเก๋งเล็กนะครับของ Honda 120 แรงม้านะครับ เกียร์ CVT รองรับได้ถึง E20 อัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ 14 โลลิตรนะฮะคันนี้ใหม่แค่ 70,000 ไม่เคยติดแก๊สมือแรกมือเดียวครับโครงสร้างหลักฝั่งคนขับตัวอักษรคมๆน็อตเดิมทุกตัวไม่มีขยับรูกลมคมกริบนะแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับเบ้าโช้คแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามมีเบรก ABS ให้เหมือนเดิม แชสซีมองลงไปแห้งสนิทสวยงามคานหน้ารุ่นนี้ดูง่ายฮะสีเทาขุ่นๆแบบนี้แห้งสนิทครับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามคานหน้าแห้งสนิทน็อตไม่มีขยับ เบ้าโช้คฝั่งซ้ายก็หน้าตาเหมือนกันทั้งซ้ายทั้งขวาเม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งสนิทแก้มซ้ายน็อตเดิมๆครับน็อตด้านในเดิมไม่มีขยับตัวอักษรคมกริบฝากระโปรงน็อตก็เดิมนะฮะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับแบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้ถ้าไม่เกิน6เดือนไปตามนี้นะฮะฝากระโปรงน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดผิวพรรณด้านใต้แห้งสนิทนะครับแผ่นกันร้อนยังสวยยังดูดีสติกเกอร์เรียบเนียนทุกจุดทุกแผ่นไม่มีงัดไม่มีแงะไม่มีแกะไม่มีเกาแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามน็อตไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับรูกลมคมกริบ สภาพเครื่องใสมากๆเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันเลยไปมาดูภายในห้องโดยสารกันเลยนะฮะ ตัวนี้สเปคเดิมจริงๆเป็นเบาะผ้านะครับก็ ประมาณรถก็8ปีก็ไม่ต้องซักเสียเวลาผมก็หุ้มเลยนะฮะเปลี่ยนจากผ้าเป็นหนังเทียมสีดำได้สีเทามันจะได้เข้ากับตัวรถนะเพราะฉะนั้นใหม่สวยงาม เนียนตาแน่นอนเพราะว่าหุ้มให้ใหม่เลยนะฮะแผงประตูไม่ต้องยุ่งอะไรเพราะว่าเขาเป็นพลาสติกล้วนอันนี้ของเดิมโรงงานทั้งหมดมันจะเป็นพลาสติกหมดเลยนะฮะโดยรวมก็ใช้ได้นะอาจจะมีริ้วรอยบ้างก็ตามอายุนะฮะมีนิดหน่อยแต่ดูแล้วไม่เยอะดูแล้วก็อยู่ว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ส่วนฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาฟิล์มอะไรก็ไม่รู้นะแต่ก็ยังดูดีนะฮะ ด้านหลังล่ะเป็นไง ฟิล์มอะไรไม่รู้แต่ยังดูใช้ได้ขอ 3M นะยังสวยใช้ได้แผงหลังจะสวยหน่อยนะฮะการใช้งานเขาจะน้อยกว่าด้านหน้าก็จะค่อนข้างเนียนนะครับเบาะกลางครับหุ้มให้ใหม่นะฮะสวยเนียนแน่นอนนะฮะใหม่ๆเลยแล้วก็หัวหมอน2ตำแหน่งพับ 60-40 ตามสไตล์รถ 7 ที่นั่งจาก Honda นะเดี๋ยวด้านหน้าปึ๊บขึ้นนิดหนึ่งแบบนี้ พับและเด้งนะปีนเข้าปีนออกง่ายสะดวกสบายนะครับ มีร่องวางแก้วน้ำให้ด้วย ด้านหลังนะครับแผงท้ายเป็นสักหลาดก็ใช้ได้นะฮะ ริ้วรอยมีบ้างแต่ดูแล้วไม่เยอะไม่น่าเกลียดก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับด้านหลังมีพื้นที่เก็บของพอสมควรนะฮะจะเอามาไว้เที่ยวก็ยังได้นะครับแผงด้านหลังก็มีรอยบ้างนิดหน่อย ตามสไตล์รถเอาไว้ขนของก็มีกันบ้างนะฮะ มีริ้วมีรอยนิดหน่อยก็ตามอายุตามการใช้งานนะฮะส่วนเบาะด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะหุ้มให้ใหม่เปลี่ยนจากผ้ามาเป็นหนังเทียมสีดำให้นะครับรุ่นนี้มีแอร์เพดาน ให้ด้วยตรงกลางเบาะหลังถ้านั่งกันไม่เต็มพับได้นะครับ พับได้ แบบนี้อึ๊บ แล้วก็ยกอย่างนี้นะฮะยก ยกแบบนี้นะฮะเราก็จะมาขนของได้นะครับประยุกต์มาขนของได้หรือถ้าอยากนั่ง7ที่นั่งก็เอาลงมาอย่างนี้ ปั๊บแล้วก็ดึงขึ้นมาแอะ องศาการเอนก็พอสมควรนะฮะประมาณนี้นะ เอนได้ประมาณนี้โอเค ประตูหลังซ้ายแผงประตูเป็นพลาสติกล้วนก็สวยหน่อยนะฮะด้านหลังก็จะริ้วรอยไม่เยอะนะคนขับก็จะเยอะที่สุดฟิล์ม ก็ใช้ได้ 3M ยังสวยนะฮะ เบาะครับหุ้มให้ใหม่นะเพราะฉะนั้นสวยงามสะอาดสะอ้านเนียนตานะขึ้นลงก็ตามสไตล์นะพับและเด้งและปีนเข้าปีนออกนะครับ ประตูหน้าซ้ายฮะเปิดมาแล้วก็สวยเรียบร้อยนะฮะ ริ้วรอยก็มีบ้างนะนิดหน่อยนะดูแล้วไม่ชัดไม่เด่นไม่น่าเกลียดก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะฮะฟิล์มก็ยังใช้ได้นะเบาะหุ้มให้ใหม่ก็สวยเนียนใหม่นะครับ เดี๋ยวไปลองขับกัน มาลองขับกันเลยนะครับตัวนี้เป็น 1.5 RS โฉมแรกก็จะเป็นกุญแจเสียบแบบนี้นะครับ ท็อปสุดก็ได้แค่นี้มีรีโมทให้กุญแจสำรองมีให้นะ เสียบและสตาร์ทขึ้นมาแล้วฮะไมล์ปัจจุบัน 74,000 นะครับถือว่าไมล์น้อยมากนะครับคอนโซลด้านหน้านะฮะไม่ใช่เดี๋ยวเปิดแอร์ก่อนแอร์รุ่นนี้จะเป็นแอร์ manual ปรับความแรงได้4ระดับ นะฮะแล้วก็ปรับอุณหภูมิแบบ manual ปรับได้2ทิศทางแค่นั้นจบแอร์ auto ไม่มีแต่เย็นเหมือนกันนะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะมีไล่ฝ้าหลังให้นะฮะ คอนโซลด้านหน้านะฮะก็จะเป็นพลาสติกสีดำแข็งๆก็ยังสวยนะฮะยังสวยยังใสยังดูดีแอร์แบ็กคู่พร้อมกับเบรก ABS นะฮะหน้าจอนะครับจริงๆจอเดิมไม่ใช่อันนี้นะฮะจริงๆจอเดิมมันจะเป็นจอคลาสสิกเล่นได้ไม่กี่อย่างอันนี้เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้เราขอบคุณมากนะเป็นจอ Android โอ้ใหญ่เลยนะน่าจะประมาณ10 นิ้วนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตลองเล่นดูนะฮะ เป็น Android ระบบสัมผัสนะฮะมีภาษาไทยให้ด้วยนี่นะครับ ก็จะเล่นได้เยอะขึ้นนะฮะมีบลูทูธนะครับต่ออินเทอร์เน็ตต่อมือถือนะฮะต่อ Wi-Fi อะไรเดี๋ยวลองไปเล่นกันดูเนาะก็มีกล้องหลังมาให้ ด้วยเนาะ นี่นะครับจอใหญ่ดูง่ายเลยนะครับมีกล้องหลังให้มี Android ให้เรียบร้อย ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นรู HDMI นะฮะมี HDMI มี USB นะมี USB ตรงนี้อีกโอ้มีเยอะเลยมี Power Outlet 12 โวลต์ด้วยนะครับ ร่องวางแก้วน้ำ2ร่องคล้ายๆแจ๊สเลยนะครับตรงกลางนี่เหมือนเลยนะฮะเหมือนแจ๊สเลยนะครับเกียร์นี่หัวเกียร์คอนโทรลเกียร์นี่หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะเป็นเกียร์ CVT นะฮะ แล้วก็เบรกมือก็เหมือนเลยนะฮะมาตรฐานทั่วไปตรงนี้มีร่องวางแก้วน้ำอันเล็กๆให้อีกหนึ่งนะพวงมาลัยก็จะมี multifunction ให้นะฮะเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงได้ นะ cruise เคิร์ดอะไรไม่มีนะมี multi ให้ฝั่งเดียวฝั่งซ้ายโลโก้สวยนะครับ วัสดุก็ใช้ได้นะยังสวยยังดูดีเนื้อพวงมาลัยก็ยังสวยนะครับยังไม่ลอกไม่ถลอกไม่ล่อนนะครับ ปรับได้กี่ทิศทางเดี๋ยวมาดูกันนะ อึ๊บ ลงขึ้นลงขึ้นได้แค่2ทิศทางน้อยไปหน่อยนะกระจกไฟฟ้าฮะ4บานได้คนขับเป็นออโต้1บานนะ central lock มีใช้ได้กระจกข้าง ปรับด้วยระบบไฟฟ้าแล้วก็พับด้วยระบบไฟฟ้าโอเค นะครับกระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกนะครับไฟส่องสว่างด้านหน้าดวงหนึ่ง ด้านตรงกลางมีอีกหนึ่งไปไม่ถึงมีแอร์เพดานให้ปรับความแรงได้เองนะครับปรับความแรงได้เองจากด้านหลัง ที่บังแดดนะครับสีเทามีกระจกแต่งหน้าให้2ฝั่งนะครับ เพดานสวยครับ สวยเนียนกริบนะฮะโอ้ดูแลรถดีนะ8ปีกว่าแต่เพดานยังสวยมาก นะครับ เก๊ะซ้ายมือฝั่งซ้ายนี่หน้าตาจะคล้ายๆ Brio นะครับตรงแกะเหมือนเลยนะครับแล้วก็ด้านในมี USB มาให้นะครับน่าจะเป็นของชุดจอ Android เขา มีแฟ้มมาให้เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับโอ้มีคู่มือให้ด้วยนะ Mobilio นะครับแล้วก็มีสมุดเช็คระยะมาให้นะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะฮะมือแรกเป็นผู้หญิงนะครับออกรถเนี่ยธันวาเลยนะฮะธันวา 2014 นะฮะออกรถนี่เกือบจะปี 15 แล้วมาจดปี 15 นะ เป็นลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆเต็นท์เรานี่เองนะออกรถที่ ฮอนด้า กัลปพฤกษ์เป็นตัว RS เลยนะฮะตัวท็อปสี Alabaster Silver Metallic เลขเครื่องยนต์ L15Z1 2002722 เลขตัวถัง MRHDD ลงท้ายด้วย P101616 นะฮะในบุ๊กนี่อาจจะลงไม่ครบไม่เป็นไรเพราะว่าเราโทรเช็ค HONDA ให้แล้วนะครับ เลขไมล์ตรงนะครับ อ่ะสำเนารถกันหน่อยสิ คันนี้ปี 2014 นะครับออกรถธันวา 2014 มาจดมกราคม 2015 ป้ายกรุงเทพมือแรกสีเทาเลขตัวถัง MRHDD ลงท้ายด้วย P101616 เลขเครื่องยนต์ L15Z ลงท้ายด้วย 002722 เบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตร 120 แรงม้า มือแรกผ่อนกับ Honda Leasing ไปลองขับกันไปอ่ะใครที่เล็งรถเก๋งแต่อยากได้แบบนั่งกันเยอะๆคุ้มๆคันนี้น่าสนใจครับเพราะว่านั่งได้ถึง7ที่นั่งนะฮะ เป็น3แถวและประยุกต์ใช้ได้หลายแบบจะเอามาขนของบ้างนิดๆหน่อยๆเอาไว้เที่ยวก็ยังได้นะครับแล้วเป็นเครื่องเล็ก 1,500 เหมาะสำหรับใช้ในเมืองนะครับ ก็ค่อนข้างคล่องตัวนะฮะอัตราเร่งค่อนข้างดีนะออกตัวคล้ายๆอารมณ์เหมือนซิตี้เหมือนแจ๊สนี่แหละนะพวงมาลัยค่อนข้างเบาโอ้เบรกจึ๊กช่วงล่างก็ยังแน่นยังนุ่มนะฮะ เดี๋ยวเราทดสอบวงเลี้ยวกันสักเล็กน้อย เรามาทดสอบวงเลี้ยวดูซิเรื่องความคล่องตัวจะเป็นยังไงจะสู้ Honda City Honda Jazz ได้หรือเปล่านะครับ กลับรถไปแล้ววงเลี้ยวถือว่าแคบใช้ได้เลยนะครับเรื่องความคล่องตัวนี้ก็ไม่แพ้ Honda Jazz นะอารมณ์คล้ายๆกันเลยเรียกว่าคล่องตัวมากๆกับรถโยกทีเดียวผ่านแบบเหลือๆสบายๆนะครับ น่าสนใจนะครับค่อนข้างคุ้มค่านะครับเพราะว่าราคานี้ใกล้เคียง Honda Jazz มากๆนั่งได้เยอะกว่าน่าสนใจเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปสรุปราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันครับไป โมบิลิโอนะฮะรถเก๋ง7ที่นั่งนะฮะมาในสไตล์ ฮัชแบ็กแบบนี้เลยคุ้มค่าน่าใช้จริงๆนะฮะเป็นเครื่อง 1,500 ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับกับคันนี้เลย 2015 Honda Mobilio ตัวท็อป 1.5 RS ใหม่ 70,000 ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะตัวนี้รถใหม่ป้ายแดง 739,000 บาทรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 70,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะวันนี้ฮะปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย 419,000 บาท แต่พิเศษเฉพาะคนติดตามคลิปนี้นะฮะซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดได้เลยเหลือเพียง 399,000 บาทเครดิตดีจะเต็มฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมนะฮะมีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงและทุกก่อนออกรถผมจะรถเข้าศูนย์ Honda เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย รถครอบครัวขนาดเล็ก 7 ที่นั่งคุ้มค่าน่าใช้ใหม่ 70,000 ไม่อยากให้พลาดครับรีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปใน Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน1 นาที รถเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com